UNTM ครับ อันนี้เป็นวิดีโอหน้าจากหน้าไซต์แคชเชียร์นะครับ อันนี้ที่เดิมทีห้องร้านยาจะอยู่ทางนู้นเนี่ยร้านตลาดไทยเนี่ยครับ อันนี้เป็นร้านทองด้านหน้าใช่ไหมครับ อันนี้คือจะเป็นไซต์แคชเชียร์ของตัวเทสโก้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเงินติดล้อเป็น Promise ตัวเทสโก้ฟาร์มาซีจะอยู่ตรงนู้นเนาะเนี่ยครับ พอลูกค้าคิดเงินปุ๊บ อันนี้พี่ก็เคยน่าจะเคยเห็นภาพแล้ว เขาก็จะออกเลนลายนี้ฮะเนี่ยช่องเนี้ย นี่ฮะร้านที่ว่างอยู่ก็คือร้านคิงคองเนี่ยครับพี่ เนี่ยร้านนี้เลยครับ นี่ฮะ เนี่ยฮะถ้าเลี้ยวขวาไปจะเป็นวสันต์ตรงนู้นฮะ อันนี้คือเป็นโซนของร้านทองออร่า ครับปีกซ้ายตรงนู้นก็เป็นร้านยาที่เราเคยจองไว้ฮะ นี่ครับ พื้นที่ร้านอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยร้านคิงคองนะครับ ทำเลดีมากเลยครับ อยู่เลนกลางเนี่ยครับซอยกลางนะครับ ที่ลูกค้าเข้าออกตรงนี้ฮะ น่าสนใจมากเลยครับ เนี่ยครับ ห้องหัวมุมด้วยครับ